สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ ขอเวลาทุกคนอีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจหา ID พร้อมเล่นนะครับป้ายเหลืองหรือว่า ID ตัวสวยๆนะครับขอแนะนำร้านนะครับ Sato Shop เลยนะครับจะมีทางด้าน ID ไก่ป้ายเหลืองนะครับ ID ป้ายเหลืองสวยๆก็คือจะมีตัวเทพๆด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น ID ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับวิธีการใช้บริการนะครับให้ทุกคนนะครับสมัคร password อีเมลก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีส่วนใครที่มีก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับวิธีการสมัครง่ายมากเลยนะครับเป็น part บนนะครับแล้วก็อันนี้เป็น part ล่าง อันนี้ก็คือยืนยัน part ล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น PIN 6 ตัวนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกนะครับหา ID สวยๆได้เลยนะครับอย่างอันนี้นะครับ ID ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับก็นี่เลยนี่นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับว่าจะมีจำนวนกี่ชิ้นกี่ชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับเลือกอะไรเสร็จสิ้นแล้วนะครับถ้าต้องการสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับก็ให้เติมเงินนะครับเข้าเว็บไปนะครับวิธีการเติมนะครับก็เติมได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นอั่งเปานะครับหรือว่าจะโอนผ่านสลิปก็ทำได้นะครับรายละเอียดก็ตามขั้นตอนที่เขาได้สอนไว้เลยนะครับใครนะครับที่สนใจนะครับร้าน Sato Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดตามล่าตู้มายากล EP ที่ 3 นะฮะผมจะเปิดทั้งหมดนะครับ ID ละ 60 ใบนะครับเปิดด้วยกันทั้งหมด 7 ID เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปเนี่ยมายากลจะออกให้ผมบ้างหรือเปล่า EP 2 ก็ไม่มานะครับสัก ID เลยเดี๋ยว ID นี้นะครับเดี๋ยวผมจะแก้มือหน่อยนะครับประเดิมด้วย ID หลักก่อนเลยนะครับมาไปจัดกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าเกมนะครับวันจันทร์นะฮะมีการแจกนะครับตั๋ว 10 ปี 30 ใบ ก็มีคนบอกแล้วนะครับว่าตั๋ว30 ใบเนี่ยแจกวันจันทร์นะครับภายในเดือนนี้เนาะอ่ะ แล้วผมก็เก็บนะครับได้อีก 30 ใบนะครับก็คือเก็บได้จากภารกิจที่เราเก็บไอหมีทองนะครับ ตามจำนวนเนี่ยก็จะได้ไปนี่ผมเก็บมาถึง 20 หมีละนะครับก็เลยได้ตั๋วเพิ่มมาอีก 30 ใบ 7 ID นะครับที่ผมจะเปิดเนี่ยมี 60 ใบเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตู้มายากล 2 รอบครับ7บวก7เป็น 14 14 ตัวต่อ 1 ID เนี่ย ผมจะได้มายากลหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูสิมา <laughs> อันนี้ประเดิมด้วย ID หลักเลยนะครับเพราะว่า อยากจะรู้เหมือนกันว่า ID หลักเนี่ยเปิดเป็น ID แรกเนี่ยโอ้โหบอสออกกำลังกายอันนี้เอาเป็นบัฟวิ่งนะวิ่งค่อนข้างไวนะครับ โอ้โหไม้คาร์บอยครับ โอ้โห ไม่ออกเลยนะ คือไม่ออกจริงๆนะฮะผมนะเอ้ย ID นี้มายากลยังไม่มีนะ เอามาสะสมก็ได้นะครับ ID หลักเนี่ย มายากลหน่อยมา โอ้โห สีเขียวเยอะแดง2นะฮะแดงเข้ม ไม่เอาดิมายากล โอ้โหมายากล มูลดุริยาง ควีนโอ้โหควีน มายากลโอ้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ ID แรกไม่ได้นะครับมายากลเดี๋ยวเราไปต่อ ID ต่อไปเลยนะครับ ต่อกัน ID ที่2นะครับอันนี้จะเป็น ID ผักบุ้งID ผักบุ้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะได้มายากลหรือเปล่านะครับ ID นี้ <laughs> โอ้โห ID หลักเปิดมาก็เค็มเลย นะ ไม่ไหวเปิดมาก็เค็มเลยคลิปนี้ดูแล้วก็น่าจะมายากลไม่มา มายากล ไม่น่าจะโผล่ให้เห็นนะเอามาลุยโอ้มาหน่อยดิมายากล เฮ้ย ผมอยากเปิดสัก200บ้าง <laughs> เอ้ยเปิดดีไหมเอาไม่เปิดดีกว่านะวันคลิปนี้เรามาเปิดตู้10 ปีนะ มายากล ลุยหน่อย มายากล โอ้โหแมวกว่า ควีนอีกแล้ว โมจิ โอ้โหบราวมายากล โอ้โหไม่มาฮะ เฮ้ยยากจังวะ <laughs> ต่อครับเฮ้ยไม่ยากขนาดนี้เนี่ยมายากล มายากล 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 ปึ๊บโอ้โหแคตตัส2ตัว โอ้โหแวมไพร์2โอ้ยเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับต่อกัน ID ที่3เลยนะครับโอ้โหเปิดไป2 ID ไม่ออกเลยนะมาเดี๋ยวมาดู ID ที่3กันนะครับอันนี้เป็น ID ฟรีจริงจังนะ มาเอาใหม่ครับ60ใบ จะได้กับเขาหรือเปล่า โอ้โหเปิด2 ID ไม่มีกลิ่น <laughs> มายากลเลยนะครับกลิ่นมายากลนี่ไม่ให้เห็นเลยเอาไปแบบรวดเร็วเลยจะมาก็มาครับอย่าไปเสียเวลา โอ้โห มีแต่หน้าเดิมๆตัวละครเนี่ยใช้ได้นะใครได้มาเบาชุดดำนะครับปั้นไปเป็นตัวแท้งนะครับสายพลังไฟ พลังธาตุไฟนะเป็นตัวแท้งไป เนี่ย มูลดุริยางก็เป็นพลังธาตุไม้ โอเคครับ ID ที่3เกลือไปต่อกันแบบเร็วๆเลยครับต่อกัน ID ที่4เลยโอ้โหไม่มาจริงๆนะฮะบราวมายากลเปิดไป3 ID แล้วไม่ออกเลยอะอะไรเนี่ย เอามา ID ที่4 ID คาราเมลนะ <laughs> คาราเมลเอาไปรวดเร็วเลยครับผมไม่มารีรอแล้วจะมาก็มา นี่ฮะเรียบร้อยครับมายากลไม่โผล่ นะ มายากล โอ้โหสมชาย โอ้โหหน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยมีแต่หน้าเดิมๆนะฮะเดี๋ยวไปต่อนี่ก็ดีเลยนะครับมา ID ที่5นะครับ4 ID 4 ID ไม่ได้เลยเลยอ่ะโอ้โหเกลือเกินไปหรือเปล่ามาอันนี้ ID ที่5นะครับ โอ้โหเกลือเกิน เอาไป เข้าไม่ถูกแล้วเอาเรนเจอร์เต็ม เอ้ยผมไม่ได้เข้านี้ผมต้องเข้าตัวกัน <laughs> ผมต้องไปเข้ากาชาดิไม่เป็นไรครับตัวเต็มไม่เป็นไร ไป Brownมายากลครับมีอยู่แล้วนะ ID สายฟรีจริงจังนะครับแต่ได้มาก็เดี๋ยวจะเอาเป็น9ดาวแทนกบ9ดาวไป1ตัวนะครับ มารวดเร็ว มายากล โอ้ยอันนี้ดีหน่อยไม่เห็นหน้าเดิมนะไอตัวบิดลูกโป่งเนี่ยถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ได้เห็นอยู่นะแต่มายากลไม่ออกเลยฮะ โอ้เรียบร้อยครับมายากล ไปต่อกันเลยนะครับ ID ที่6นะครับ5 ID ไม่มีอะไรเลยนะครับ60ใบ 60ใบเป๊ะๆไม่มีอะไรให้เห็นจริงๆนะฮะ Brownมายากลเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Brownมายากล โอ้โห ไม่โผล่เลยครับมา Brownมายากล ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเกมจระเข้งับนิ้วหน้าเดิมๆ <laughs> ไปต่อกันในดีสุดท้ายเลยนะครับผม ID สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ID สุดท้ายนะทุกคน มา ผม <laughs> จะเปิดช้าๆกันแล้วกันนะ เปิดเร็วมา4 ID 5 ID ไม่ออกเลยนะครับ เฮ้ยรูบี้สวย333นะครับ เปิดกันช้าๆนะครับ ไอ้รอบแรกเร็วก่อนรอบ2ค่อยช้าแล้วกันมายากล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  โอ้โหไม่ออกเลยครับมายากล เรียบร้อยนะฮะรอบสุดท้ายของคลิปนี้ โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับมายากลไม่โผล่เลยมา มายากล ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ปึ๊บ ไม้รักษาการ เรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเช็ค rate นะครับตู้มายากล60ใบ7 ID นะครับไม่ออกมายากลเลยสัก ID นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ